คำถามมาเยอะเลยค่ะว่าเสน่ห์จันทน์เนี่ยต้องไซส์ไหน ไม้อายุเท่าไหร่เราถึงจะเริ่มทำจำนวนได้ เดี๋ยววันนี้เราเอาตัวอย่างของไม้ไซส์เล็กที่เล็กเล็กนะคะ ระดับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คล้ายๆกับหั่นทำจำนวนบอนสีเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่เก้มาให้ข้อมูลความรู้เพิ่มเกี่ยวกับการทำจำนวนเสน่ห์จันทน์นะคะสวัสดีค่ะพี่เก้
ครับ อ่า สวัสดีครับผมเดี๋ยวจากคำถามนะครับที่ถามกันมาเยอะเลยว่าเฮ้ยเสน่ห์จันทร์เนี่ยมีจริงๆแล้วแค่ไหนถึงจะทำจำนวนได้ขยายพันธุ์ได้ก่อนหน้านี้เราทำเรื่องของการยกยอด ไม้ต้นเล็กไปแล้วเนาะแต่คราวนี้แล้วถ้าจะหั่นชิ้นตาล่ะต้นแค่ไหนหั่นได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเคสตัวอย่างจริงๆเสน่ห์จันทร์นะครับสำหรับผมจากที่เคยทำมาเนาะไม่ว่าจะเป็นการแก้ไม้มีปัญหาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรื่องอายุอ่ะสำหรับผมไม่ที่ทำมาก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่เนาะเพราะว่าในส่วนของไม้ที่แม้กระทั่งอ่อนหรือเล็กอ่ะเราก็สามารถทำจำนวนได้เนาะถ้าพลังงานเขาเพียงพอแล้วการชำในสภาพแวดล้อมของเราเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้เขาเกิดได้เขาก็จะใช้พลังงานจากชิ้นตาที่เขามีแหละในการสร้างหน่อสร้าง
อืม
สร้างจากตาขึ้นมา คือเขาเนี้ยยิ่งถ้าเล็กเนี่ยปริมาณสารอาหารน้อยหน่อที่ได้ก็อาจจะเล็กตาม
ถูกต้อง
แต่ไม่ได้มีผลเรื่องของความแข็งแรงเท่าไหร่แต่เขาเนี้ยมันจะถ้ายิ่งเล็กเนี่ยมันก็จะเป็นการยากในเรื่องการชำเนาะสำหรับหลายๆคนถ้าสภาพแวดล้อมไม่นิ่งมากๆเนี่ย
แล้วมีคำถามเพิ่มเติมแทรกมานิดนึง
ครับผม
ทีนี้อย่างเคสเนี้ยที่เราทำคลิปนี้มาก็เป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆบางคนที่มีไม้เสน่ห์จันทน์เนาะ
อ่า ใช่
อาจจะยังไม่ได้เป็นไซส์แม่ทุกคนนึกภาพออกปะแล้วระหว่างทางเนี่ยไม้มีปัญหาเราเห็นทิ้งราก
ใช่ ทิ้งราก อ่า
แล้วแบบเฮ้ยเราเริ่มกลัวแล้วว่าไม้ตัวนั้นจะมีเชื้ออยู่หรือเปล่า อันเนี้ยเป็นวิธีของที่สวนว่า
ใช่ ใช่
เราจะเลือกทำจำนวนก่อนเสมอเพื่อไม่ให้เสียหายไปทางต้นอ่ะพี่เก้
ใช่ เดี๋ยวมาดูขนาดกัน
ให้ความรู้ตรงนี้ก่อน
ได้โอเคผมดูในขนาดต้นที่เล็กๆแล้วกันว่าเล็กแค่ไหนเนาะจริงๆ
อันนี้ 12วันนะคะ
ใช่เนี่ยครับเป็นชิ้นประมาณนิ้วก้อยนี่เองเห็นไหม เราสามารถมาหั่นแล้วตัวนี้ถูกผ่ากลางตาด้วยซ้ำ ถูกผ่ากลางตาให้เขางอกแบบ เป็นต้นสองต้นด้วยซ้ำเห็นไหมครับอย่างเงี้ย
เพื่อกระจายความเสี่ยงเรื่องของการด่าง
ใช่ ใช่
ใช่ไหมพี่เก้
ใช่ตัวเนี้ยเราสามารถเอามาชำได้เลยเนาะตามปกติก็สุดท้ายมันขึ้นอยู่ที่สภาพแวดล้อมในการเลี้ยงของเราแหละมันเหมาะสมให้เขาเจริญเติบโตไหมถ้าอย่างสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงของเราเป็นแบบ มีเชื้อรา อบอ้าวมากเกินไปทำให้เกิดเชื้อรากินเขาเนี่ยมันก็จะทำให้การไปต่อได้ยากเนาะ
อ่ะดิ่งแทรกนิดหนึ่งตรงนี้ ที่สวนนะคะช้อยขอตัวพลาสติกนี้หน่อยค่ะ
อ่ะ แก้ว
แล้วก็จะมีคำถามเรื่องของวิธีการหั่นชิ้นตาเหมือนกันค่ะ
อ่า ต้องอบไหมอ่า
ต้องอบไหมทุกครั้งที่ทำออกไปนะคะวันนี้ก็
อ่า
confirm อีกรอบนึงว่าเราวางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้ได้แสง ตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ
ใช่
ถ้าคนมองว่าเสี่ยงแนะนำนะคะ ต้องใช้ไฟต้นไม้ในการช่วยเขาเสริมด้วยนะ
ใช่
เพราะว่าถ้าแสงไม่มีเนี่ย ไม้ก็เติบโตช้านะคะ
ใช่ แล้วก็ถ้าเป็นอากาศอบอ้าวเนี่ยใช้พัดลมดูดอากาศหรือว่าในการช่วยเสริมด้วยก็จะดีมาก
โอเค พี่เกลออกจากตรงนี้ ได้เลยยิ่งดี
เนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะ แล้วอีกคำถามหนึ่งก็คือถ้าเวลาให้ขนาดไหนที่เราสามารถลงกระถางปลูกได้เลย จริงๆ ถ้าเกิดเริ่มเปิดใบเปิดตาเนี่ยก็เป็นระยะที่แผลปิดแล้วเนาะ เป็นชิ้นตาที่ไม่ได้มีแผลเปิดแผลสดอะไรพวกเนี้ยผมก็จริงๆก็ บางครั้งถ้าเรา
Make sure
make sure ก็คือรอให้มีรากก่อนมีใบก่อนก็จะง่ายขึ้น
ก็จะดีกว่า
แต่จริงๆแล้วการ ในระยะเนี้ยสามารถเอาลงปลูกได้เลย เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ต่างอะไรจากการชำชิ้นตาในวัสดุปลูกนั่นแหละครับ เพราะว่าชิ้น
12วันนะคะ 12วันนะไม้นี้12 วัน
ใช่ ชิ้นตาเสน่ห์จันทร์อะเวลาเขาหักหรือว่าเวลาเขาอยู่ในธรรมชาติอะเขาแค่วางบนดินอยู่บนวัสดุปลูกเขาก็สามารถแทงรากลงไปแล้วก็
ได้เลยเนาะพี่เก
สร้างหน่อเจริญเติบโตได้เลย
ขอให้วัสดุมันไม่มีปัญหา
ใช่แต่เราก็เปิดตรงช่วงโคนที่ตาเขาโผล่ขึ้นมาหน่อยอย่าไปกลบเนาะเพราะถ้ากลบเนี่ยบางทีความชื้นมันอาจจะทำให้ ชิ้นส่วนคือตัวตาเนี่ยเน่ามีปัญหาอะไรได้เนาะ
ชิ้นตานี่ก็คือลอยมาเลย
ใช่
แต่ตรงนี้เขาไม่มีรากอะพี่เกมันจะมีปัญหาเรื่องเขา
ความชื้นที่ได้รับใช่ไหม
ความชื้นถึงไหม
สิ่งที่ผมทำก็คือผมจะใช้มูลไส้เดือนน่ะในการเซตเห็นไหมแล้วก็
set up ลงไป
ให้เขาไหลลงไป อยู่ล้อมรอบบริเวณของตัวชิ้นตาเพื่อให้เขาหนึ่งเป็นตัวส่งผ่านความชื้นให้แล้วเพื่อให้ไม้เขาเกิดรากเหมือนตอนที่อยู่ในทราย เพราะถ้าชิ้นตาบางคนใช้วัสดุที่แห้งเกินไปเนี่ยการมาชำในแบบนี้ในสภาวะที่ไม่ได้อบเนี่ย ชิ้นตาเขาก็อาจจะไม่ได้เรื่องของความชื้นเพียงพอที่จะทำให้เขาสร้างราก อะไรได้เนาะคราวนี้ก็ต้องดูตามความเหมาะสมของสถานที่ตัวเองนะครับแต่ถ้าเป็นตัวสถานที่ตัวเองเนี่ยชื้นอ่ะการแค่วางไว้บนพื้นผิวเนี่ยมันก็ทำให้เขาสามารถ สร้างรากสร้างอะไรได้แล้วเนาะก็อาจจะไม่ต้องเป็นต้องอย่างนี้
อันนี้ก็ไม่เสียเวลาเลย12วันเราก็มาลงเลยถึงไม่มีรากนะจริงๆแต่ส่วนใหญ่เราจะแนะนำเป็นเมนเลยว่าให้มีรากนิดหน่อยแล้วลงได้เลย
ใช่ ใช่ ใช่เนาะ
นะ ส่วนคลิปที่ผ่านมาคลิปล่าสุดนะคะไปย้อนดู EP ล่าสุดเนี่ยอย่าให้รากอยู่ในทรายเยอะเกินไปจะได้ไม่ต้องปรับตัวเยอะ
ใช่ถ้า รากเขาอยู่ในทรายมากไม้เปิดใบเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับ มันจะมีเรื่องปัญหาเรื่องถ้าเกิดเขาอยู่ในทรายที่กระถางเล็กเนี่ยความชื้นเขาไม่ได้เยอะเนาะมีความชื้น แค่พอดีตัวเขาแต่พอเวลาไปลงวัสดุจริงเนี่ยความชื้นเขาสูง
อืม
แล้วอาจจะไปเกิดเจอสภาวะที่ฟ้าปิด เขาเรียกวัสดุในกระถางใหญ่ขึ้นความชื้นต่อเนื่องมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดสภาวะทิ้งรากได้อันนั้น
อืม นี่เอาลงเลยค่ะ นี่เอาลงเลยไม่เสียเวลาเพราะว่าเราพูฟแล้วว่าชิ้นตาเขาไม่ได้มีปัญหา12 วันแล้วงอกได้ดีนะคะเพราะตรงนี้เขายังใช้พลังงานจากชิ้นตาอยู่นะ
แต่นี่คือให้ไม้เขาอยู่ ใช่ ใช่ โอเคเนาะผมก็จะวาง
นี่พี่เก้ลงเลย
อย่างนี้เลยเนาะ โอเคชิ้นเล็กๆเนี่ยครับ
ก็ง่ายๆเลย
วาง
นี่
โอเค วางแบบนี้นะครับ
อันนี้เป็นแนวทางนะคะไม่ได้บอกว่าสิ่งนี้คือถูกต้อง 100% นะทุกค่นต้องลองไปปรับเปลี่ยนลองไปใช้
ใช่ ใช ใช่
ลองไปปฏิบัติกับ ไม้ที่สวนดูนะคะว่าชอบแนวทางไหนเนาะ
ใช่ แต่คีย์สำคัญนะครับสภาพแวดล้อมการเลี้ยงของเราอ่ะถ้ามันเหมาะสมอ่ะจริงๆการดูแลก็จะน้อยมากการเลี้ยงก็จะง่ายขึ้นเยอะเนาะสุดท้ายเหมือนอย่างที่เคยพูดเสมออย่างที่มีพี่ท่านหนึ่งหรือว่าหลายๆคนเขาเคยได้ยินคำนี้ก็คือถ้าจะเลี้ยงปลาก็ต้องเลี้ยงน้ำเลี้ยงสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ให้ดีก่อน แล้วจะทำให้การเลี้ยงง่ายเนาะโอเคอันนี้
จะได้ไม่เหนื่อยเนาะ นี่วัสดุก็เดินเหมือนเดิมนะคะ ใบก้ามปูย่อยหมักราดีไตโคโดมาของที่สวนนะคะ แล้วก็ถ่าน
โอเค อ่ะ
แค่นี้เลย
ใช่แค่นี้เองจริงๆก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยอะ รุยค่ะ
เนาะชิ้น
ลงกระถางกันรัวๆเพราะว่าโอ้โห
แค่นี้
ออเดอร์เยอะค่ะ
โอเคพอเวลาเปิดสัก3-4ใบก็ไม้ติดกระถางพอดีเลยถ้าแบบนี้เนาะถ้าเรายิ่งเราลงเร็วเนี่ยการที่ไม้เขาเจริญเติบโตแล้วติดกระถางใครที่จะแบ่งออกอะไรพวกเนี้ยก็จะง่ายเนาะ
นี่ เลิศ เลิศเลยโอเค
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
ครับผม